อ่ะ มาดูโจทย์ข้อที่ สิบแปด เขาบอกว่ากำหนดให้ เอ บี ซี เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก อ่า โดยจุด x y z เป็นจุดกึ่งกลางของด้าน เอ บี ด้าน บี ซี และด้าน ซี ดี ตามลำดับ อ่ะ อ่ะ เขาบอกว่าจากรูปรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี มีพื้นที่คือ หกสิบสี่ ตารางหน่วย แล้วถ้ารูปสามเหลี่ยม A B อ่า X Y Z มีพื้นที่กี่ตารางหน่วย แสดงว่าเขาต้องการหาพื้นที่ส่วนที่เป็นอะไรลูก X Y Z นั่นเอง แล้วเราจะหายังไง อ่า มันเป็นรูปอะไรลูก X Y Z มันเป็นรูป สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมคือสูตรคืออะไรลูก หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง อ่า โดยที่เขาบอกอะไรมาลูก เขาบอกว่า A B C มีพื้นที่เป็น หกสิบสี่ แต่ดูจากรูปสามเหลี่ยม ถ้าเราดูสังเกตจากรูปสามเหลี่ยมจริงๆ มันเป็นรูปสามเหลี่ยมที่ครึ่งหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยม ฉะนั้นเราก็หาจากครึ่งหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมนะก็คือสูตรคืออะไรลูก สี่เหลี่ยมที่สี่เหลี่ยมก็คือหนึ่งส่วนสองคูณกว้างคูณยาว ฉะนั้นมันก็คือหนึ่งส่วนสองคูณพื้นที่ทั้งหมดเนาะแต่เราต้องการพื้นที่ทั้งหมดของครึ่งหนึ่งนั้นไหม เราไม่ได้ต้องการ ฉะนั้นเราต้องอะไรลูก เราต้องกำจัดส่วนนี้ออกด้วย ซึ่งสูตรมันเป็นรูปอะไรลูก มันเป็นรูปอะไร มันเป็นรูปสามเหลี่ยม ฉะนั้นสูตรพื้นที่กับสามเหลี่ยมก็คือเป็นหนึ่งส่วนสองคูณกับหนึ่งส่วนสองของคูณด้วยพื้นที่ที่ทั้งหมดนั่นเอง ฉะนั้นเราก็จะได้สูตรว่าหนึ่งส่วนสี่คูณกับพื้นที่ทั้งหมดก็คูณด้วยหกสิบสี่ ฉะนั้นข้อนี้ของเราจึงตอบ สิบหก ตารางหน่วยนั่นเองอ่า ข้อนี้จึงตอบ สิบหก ตารางหน่วย